ตามกันต่อนะครับในยกที่3นะครับ2ยกแรกนั้นก็อย่างที่บอกนะครับพอจะเห็นหน้าเห็นหลังกันแล้วยกนี้ทางด้านของแสงประกายนี่เดินขยับเข้าหาเลยนะครับแต่ว่าทางด้านโด่งดังก็ไม่สนปักหลักนะครับไม่หนีนะครับคอยออกแข้งแล้วก็มีลูกแทงเนี่ยสกัดเอาไว้ตลอดเอาละครับ
ขยับเข้ามาครับแสงประกายวงในครับดูการจับมามีลูกขวางครับเอานวมด้านขวานี่แหละครับโด่งดังขวางป้ายไว้เลยครับ
อ้าว แม่น้ำเงินแทงไปแล้วโด่งดังแสงประกายมวยตาลอล็อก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 โดนขวางหน้าอีกแล้วอ้าวอันนี้
แสงประกายนี่พยายามจะล็อกนะครับแต่มาโดนลูกขวางนะครับโอ้โหเรียกว่าโด่งดังนี่แก้เกมมาดีรู้ว่าทางด้านของแสงประกายนี่ในเหนียวของแสงประกายนี่ยังปล้ำในอาชีพถนัด ไม่ได้เท่าไหร่นะครับ
อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ muaythai ล็อกแหมถ้าขวางต้องขวางให้ได้ตลอดนะครับแสงประกายพยายามจะมัดพยายามจะล็อก พันงูเหลือมเลยครับวัดกันที่ข้อแขนแล้วครับใครวิดพื้นบ่อยๆได้เปรียบครับวัดกันแบบนี้
อ้าวต้องทุกอย่างทุกส่วนต้องแข็งแรงแข็งแกร่งด้วย แล้วก็ศึกยอด muaythai นี่แหละครับมรดกคนไทยเอาศึก muaythai มรดกคนไทยนะครับของเราเอา
เรียกว่าเลื้อยไปเรื่อยลัดไปเรื่อยนะครับทางด้านของแสงประกายโด่งดังนี่พยายามที่จะขวางแล้วก็แทงโต้ไม่ยอมปล้ำในด้วยแล้วครับโด่งดังแต่แสงประกายไม่สนนะครับตอนนี้ออกมาชวนทะเลาะโอ้มาโดนทางด้านของโด่งดังนี่ดักแทงเจ็บๆครับ
โอ้ยจังหวะจับครับแม่จังหวะจับครับสิริชัยหรือเปล่าครับเนี่ยโอ้โหมัดสวยเลยนะครับแม่โด่งดังถ้าขวางต้องขวางให้ได้ตลอดครับอย่าขวางได้แค่1 2 3นะครับต้องขวาง4 5ให้ได้ด้วยครับ
เอา เดินแล้วเดินแล้ว แสงประกายนะครับโด่งดังต้องรับให้อยู่รับให้อยู่นี่นะครับแม่ทุกตอนทุกตอนต้องดูดีดูดีตลอดเลยทีเดียวแสงประกายแดงนะครับน้ำเงินโด่งดัง
โอ้โหแข็งแรงครับ แข็งแรงด้วยกันทั้งคู่ครับถึงจุดนี้นี่ยังมองไม่ออกเอาสายหลุดโดนดักแทงไปทีครับแข้งขวาอีกช้าช้าโดนแบบนี้ เดินมามัดได้ไหมตั้งกำแพงไว้โด่งดังคืนยังไงครับตีเอาล่ะครับของจริงมาแล้วครับพักก่อนแป๊บเดียวครับธนเดชทอพาน49นะครับหรือสิริชัยคลองสวนภูรีสอร์ทจังหวะการจับนี่คล้ายๆกันแต่ขวางครับโด่งดังขวางคอเคล็ดเลยครับ
เอามาลุ้นบนเวทีปราดเข้าไปเลยนะครับ ใส่กันเลยทีเดียวไฟแดงแสงประกายนะครับน้ำเงินโด่งดังมันต้องอย่างนี้มวยมันอย่างนี้นี่นะครับเพชรยินดีมันต้องมันอย่างนี้นี่แหละครับไฟแดงแสงประกายน้ำเงินโด่งดังเอาอะไร
มาดูกันที่สงครามเข่าแล้วครับลูกขวางลูกแทงของโด่งดังนะครับจะต้านความแข็งแรงของแสงประกายได้หรือเปล่านะครับเพราะตอนนี้ชวนทะเลาะอย่างเดียวติดอย่างเดียวนะครับพอปล้ำได้นี่โอ้โหเสียนี่ฮือฮาเลยนะครับเพราะเขาล็อกนี่ล็อกสวยนะครับแต่ว่าจังหวะจะเด้งตีเนื้อนี่ก็ยังไม่เท่าไหร่ครับ
ต้องลงทุนนะครับแสงประกาย ต้นโดนไปก่อนโดนไปก่อนนี่แหละครับโดนแข้งไปก่อนโดนอีกทีหนึ่งครับแหมช้าช้าโดนแหมโดนหลายขนาดเลยนะครับถ้าช้าโอ้โหโด่งดังนี่ฝีมือใช้ได้เลยครับรวดเร็วด้วย วงในครับวงในเกมของ เกมของแดงครับแสงประกายตีได้ไหมแม่ยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่ครับน้าหมิง
เอามาแสงประกายแดงนะครับน้ำเงินโด่งดังเอาเตะ เตะ เตะแล้วแทงเอาโอ้โหโด่งดังแสงประกายเข้าในเข้าในยังตีไม่ถนัดอาลี
ดูว่าหัวใจนี่เกินร้อยจริงๆนะครับทางด้านของแสงประกายเดินเข้าไปนี่โดนทั้งแข้งขวาแข้งซ้ายนะครับแล้วก็ลูกดักแทงลูกนี้แหละครับเรียกว่าลูกทีเด็ดก็ว่าได้นะครับเอาแล้วมีหมัดเสริมไหวไม่ไหวครับโดนแทงไปเยอะๆนี่แหละครับซ้ายนี่แทงเจ็บครับเรียกว่าแต่ละดอกนี่เล่นเอาแสงประกายโดนเข้าไปทำท่าจะช็อตครับ
โอ้โหช้าไม่ได้เลยนะครับถ้าแสงประกายช้าโดนเนี่ยครับถ้าเดินช้าโดนก่อนเลยครับวงในจับมัดล็อกได้แต่ว่าตีไม่ได้ครับแม่ตอนจบยังตีไม่ได้ครับ
เอา ต้องเดินอีกต้องเดินอีกเอาน้ำเงินโอ้โหโด่งดังแกแทง นะเอาขวางหน้าขวางหน้าโอ้ยแสงประกายกระโดนเยอะเหมือนกันเอา
เอาละครับตอนนี้ดูว่าจะอ่อนระโหยไปหน่อยนะครับทางด้านของแสงประกายเริ่มจะเดินช้าไปไหวไม่ไหวครับตอนนี้ทำท่าจะล่องแรงให้เห็นแล้วโอ้โหดูโด่งดังวันนี้โชว์จริงๆลูกขวางลูกแทงนี่แหละครับอนาคตเลยนะครับรูปร่างดีด้วยนะครับพิกัด104 ปอนด์เนี่ยในสายเพชรยินดีของเรายังมีคู่อีกเยอะครับ
ดูเหนื่อยๆลงไปนะครับเพราะโดนเยอะจริงๆครับมาแสงประกายตอนนี้โดนเยอะจริงๆครับโด่งดังได้ทีนี่กับมาชุดใหญ่เลยครับ
เกียร์ไตชัวเด้ๆเอา
ตามกันต่อนะครับคู่เปิดหัวความมันครับในศึก muaythai มรดกคนไทยยกสุดท้ายไม่มีทางเลือกแล้วครับแสงประกาย คือต้องวัดดวงแล้วครับ เพราะว่ายกที่4นี่แหมโดนแล้วออกอาการชัดเจนครับ วงใน มาแต่ว่าเนี่ยครับตีมัน ดู ไม่ค่อยแรงอะครับโด่งดังถ้าตีแบบนี้บอกว่าไม่กลัวเลยครับมา
เอาละครับทางด้านของช่างนุ่นนะครับลูกพี่ของแสงประกายนี่ก็น่าจะมีอาชีพไปหลายกำปั้นเหมือนกัน ในช่วงพักยกนี่บอกให้เดินต่อยหมัดนะครับแล้วก็พอปล่อยตัวออกมาแสงประกายนี่มาเดินต่อยหมัดแล้วก็ปล้ำในโอ้ทำให้ทางด้านของโด่งดังนี่คอยตั้งนะครับขวางแล้วก็แทงโต้คืนเอาละครับวงในพอเริ่มจะตีได้นี่ก็จะช้าไปหรือเปล่านะครับนี่ยกสุดท้ายแล้วครับ
แสงประกายแดงนะครับ น้ำเงินโด่งดังเลือกแล้ว ใน อะไรๆก็ดูสวยไปหมดนะครับโด่งดัง
ต้นนี่โอ้โด่งดังก็ทำท่าเหมือนจะแย่เหมือนกันนะครับเจอลูกมัดเจอลูกล็อกเข้าไป พอตั้งหลักได้นี่โอ้โหไม่ธรรมดาครับ น่าติดตามผลงานนะครับ ทั้งแสงประกายช่างนุ่นศรีสะเกษแล้วก็โด่งดังส.พวงทองครับ มวยดาวรุ่งน้ำหนักเล็กๆครับ103 104จับสวยเลยนะครับแสงประกายแต่ว่า คือจังหวะตีมันยังตีไม่ได้อะครับตี
มาโดนลูกขวางเรียกว่าทางด้านของโด่งดังนี่เขาแก้เกมมาดีนะครับมีลูกขวางนี่ถือว่าวันนี้ทำงานได้ผลเลยเอาละครับนี่แหละครับพอขวางได้ก็แทงได้คุมเกมเอาไปไว้ได้หมดนะครับก็อยู่ที่แสงประกายตอนนี้จะมีฮึดอีกก๊อกหรือเปล่าครับเวลายังเหลือครับ
มาก็ดูว่าเกี้ยงเลยครับ เกี้ยงถังเลยนะครับ ก็สู้กันมา สนุกครับ4 ยกกว่าๆเดี๋ยวจบคู่นี้ตามกันต่อสุรศักดิ์ มิวคอนสตีนคูดามยิมนะครับเจอกับเอกชัยหมูปิ้งมิวสิกครับหรือปังปอนสวริษฐาครับคู่ต่อไป มีโอกาสไม่ครบยกด้วยนะครับแล้วก็คู่ที่3ครับฟ้าประธาน JFT สนุกเกอร์เกาะล้านนะครับหรือปอเพชรไข่แก้วเจอกับชลวันหยกขาวแสนชัยยิม ส่วนคู่เอกนี่ห้ามพลาดเลยนะครับสุดยอดมวยในรุ่นประมาณกลางๆครับรุ่นประมาณเฟเธอร์เวทนะครับเพชรนิรันดร์ดาบรันสารคามเจอกับน่ารักสจโต้งปาจีน วันนี้ถือว่าคุณภาพเลยครับได้ดูทั้งมวยดาวรุ่งได้ดูทั้งมวยค่าตัวเฉียดแสนครับ
เรียกว่ามากันให้ดูหมดเลยนะครับทุกรุ่นนะครับแล้วก็ทุกคู่นี่ก็ถือว่าคุณภาพนะครับชกกันไปอย่างคู่นี้ก็โอ้โหกว่าจะแพ้ชนะกันนี่ก็มาเห็นกันในยกที่4นะครับชัดเจนเนี่ย
และพรุ่งนี้ครับมวยมันวันศุกร์ห้ามพลาดเลยนะครับ หลังขาววอสังประภัยครับเจอกับทักษิณเล็ก DN muaythai พรุ่งนี้น่าดูเหลือเกินครับสุดยอดมวยฝีมือกับสุดยอดมวยเข่า อะไรจะแน่กันเดี๋ยวมาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการนะครับผู้เปิดหัวครับศึก muaythai มรดกคนไทย ในการทำงานของทีมงานเพชรยินดีนะครับ ใบแรกไปแล้ว ใบที่2ครับ แล้วก็ใบสุดท้ายครับ หันไปที่มุมน้ำเงินครับโด่งดังส.พวงทองครับเป็นฝ่ายได้รับการชูมือครับชนะคะแนนแสงประกายช่างนุ่นศรีสะเกษไป เดี๋ยวพักก่อนครู่เดียวครับเดี๋ยวกลับมาดู